สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RiRyu Channel วันนี้พวกเรามีเพื่อนสนิทมาด้วยค่ะ
ใครเอ่ย อ่า แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอสตัน วันนี้พวกเราจะมาให้แอคชั่นสอนเล่น hoverboard ครับ hoverboard อยู่ hoverboard
แอสตันมาสอนเล่นอะไรครับ
โรลเลอร์บอร์ดครับ
ครับ เอาโชว์ hoverboard หน่อยครับ นี่ hoverboard ตอนแรกก็ต้องยังไงก่อน
The Bluetooth device is ready to pair.
ก็ เปิด เครื่อง
เปิดเครื่องนะ เสร็จแล้ว
แล้วก็
ขึ้นไปยืน โอ้โห วิธีการเล่นอย่างนี้มันต้องเป็นยังไงอะครับ
ก็ถ้าจะขับไปข้างหน้าก็แบบเอียงตัวไป
เอาเหรอ
แล้วก็เลี้ยวไป
มันทำไมมันดูเหมือนง่ายเลยอะเวลายืนขึ้นเราก็ต้อง balance ทรงตัวให้ดีๆด้วยหรือเปล่า
ใช่
อ่ะแล้วถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาล่ะครับ
เลี้ยวซ้ายก็เอียงไปทางซ้าย ถ้าเลี้ยวขวาก็เอียงไปทางขวา
อ๋อ จะใช้แค่ส่วนล่างของร่างกายซะส่วนใหญ่ใช่ไหมลูก อืม เอาไหนลองเล่นโชว์สักรอบนึง อือหื
เห็นแล้วอยากเล่นแหละ
อ
แอปเปิลต้องสอน
โอเค นู่นเรามีแขกพิเศษเพิ่มมาอีกคนนึง สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อแอลลี่ค่ะ แอลลี่ก็เล่นเล่น hoverboard เป็นไหมคะ
ระวัง
โอเค งั้นเดี๋ยวให้แอลลี่โชว์ด้วยดีไหม แล้วเดี๋ยวมาให้เอลิเออริวลองเล่นดูซิว่าจะเล่นกันได้หรือเปล่า
เล่นได้
อ้าวไหนแอลลี่เล่นได้ไหมคะ ลองดูซิ โอ้โห
ดูยาก
มันดูง่ายมากเลย ดูสิ อืมอือหือ
แต่ว่าต้องลองนะคะทุกคนมันยากค่ะ ต้องฝึก balance นะคะ
ต้องฝึก balance ใช่เปล่า โอเค อ่ะ เดี๋ยวให้เขาโชว์หน่อย
มีข้อความอีกอันหนึ่งไม่ใช่หรอ
นี่มีดูทำเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวนด้วย
แม่มันมีข้อความอีกอัน
โอ้โห
กับรูป
อืม เอลิกับโอริวอยากลองหรือยังครับ
หนูเล่นได้
หนูเล่นได้ งั้นให้ใครเริ่มเล่นก่อนดี
โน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  ไหวอ่ะพี่เดีย
อ่ะพี่ลีได้ไหม
พี่ต้อง
พี่ลีตอนจะขึ้นต้องจับแม่ไหมอ่ะ อ่ะจับแม่ไว้ก่อน พร้อมยัง เอาได้แล้วนี่ เอาพี่ลีไหนลองมาหาแม่หน่อยทำได้เปล่า โอเค
หนูเล่นได้อยู่
เอาเหรอหนูเล่นได้แล้วเหรอตกลง ต้อง balance ดีๆใช่เปล่า
ได้มาบัง
ถอยหลังยังไงถอยหลังได้ปะ
ใครหลังได้
วนก่อนวนก่อน นี่มา นี่มาหา นี่มาหากล้องนี่มาทางนี้ อ๋อมีถอยหลังได้ด้วย
ไม่กล้าไปไวกลัวชนของ
อ๋อ
ที่จริงไปไวได้ มีอีกอย่างหนึ่งถ้า balance ไม่ดี hoverboard มันจะเขย่าค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่
อืม
balance ไม่ดีเอาสีแดงๆวงกลมมันจะ balance ไม่ดี
อ๋อ ถ้ามันขึ้นแดงๆวงกลมคือ balance เราไม่ดีใช่ไหม
แต่สั่นไม่ใช่ สั่นแบบเรายืนไม่ถูก
เครื่องมันสั่นก็คือเรายืนไม่ถูกต้อง <laughs> โอริว จะเล่นยัง จะตาโอริวร้องยัง
ให้แอคชั่นสอนเพราะอลียังเล่นไม่เป็นค่ะทุกคน
โอเค อ่ะเดี๋ยวให้แอสตันสอน ตอนขึ้น อ่ะให้โอริวขึ้น
ใช่ ขึ้นแบบนี้
อ่าขึ้นแบบนั้น อ่ะจับมือพี่ลิ จับมือพี่ลิขึ้น แล้วก็ยืนตรงๆ ยืนขาตรง
เอาเอาขาเอาขาให้เท่ากัน
ๆ อ่า เอายืนขาตรงๆนะ ยืนตัวตรงๆ
นี่หน่อย
อ่า ได้แล้วนี่
โอ้
แต่แต่นี่
โอ้
แต่แต่
ไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้าเลื่อนตัวไปข้างหน้าเร็วไปข้างหน้าเลื่อนตัวไป
ไม่ตัวอย่างงอลูกโอริวต้องตัวตรงๆ โอริวโอริวขยับแค่ช่วงล่าง
ไม่ต้องเก่งสบายสบาย
อ๋อ ต้องไม่ต้องเกรงสบายสบาย
อย่าหมุนสิไปข้างหน้าเร็ว
พี่ลี่เลยลองให้น้องน้องให้น้องเล่นเองว่าน้องจะไปทางไหน จับ trick ได้ยังโอริว
นี่ไงได้
จับ trick ได้ยังครับ <laughs> ไหนโอริวมาหาแม่ได้เปล่า
แม่ตรง
มาหาแม่หน่อย
ไปตรงเลย
มาหาแม่หน่อย ได้ไหมเนี่ยตรงละ <laughs> มึนยัง
เออ
<laughs> โอเค
ถ้ามันสั่น
ถ้ามันสั่นคืออะไรนะ
ถ้าไม่ดี
ถ้าไม่ดี อ๋อ
วันนี้พวกเรามาเล่น hoverboard กันค่ะ
สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งไว้ติดตามกันเลยนะคะ บ๊ายบายโด ยับเข้า ตู วิ กิวแมว
เงี้ย
ผสมพูดไปทั้งหมดแล้วอะค่ะ
ว จริงด้วย